สวัสดีจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายทองก็ จะพามาทำกับข้าวแกงอ่อมปลาช่อนจ้ะพี่น้องนี่ แกงอ่อมปลาช่อนนาจ้ะพี่น้องนี่ แล้วก็ จะอ่อมใส่ฟัก แฟงฟักทองจ้ะพี่น้อง ก็มี ต้นหอม ผักอีตู่ใบบังลักผักชี แล้วก็พริกตำหยาบแล้วก็ ปลาร้าจากพี่น้องมื้อนี้ยายทองก็จะพาพี่น้องมาแกง ป่าแกงอ่อมนั่นล่ะบ้านๆเฮาแกงอีสานบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะพี่น้องก็มี เมนู ประมาณนี้เครื่องปรุง ตามอีสานบ้านๆตามยายทองไป แกงเลยพี่น้อง เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็ใส่พริก อันใส่พริกนี้ยายทองก็ตำขมิ้นใส่ด้วยเพื่อกันข้าวพี่น้องแล้วก็ใส่พริกลงไป น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ ฟักแฟงฟักทองลงไป เราก็ต้องต้มก่อนพี่น้องเพราะว่า บักแฟงบัก ฟักแฟง มันก็จะ สุกยาก แล้วก็ปรุงรสไปเลยพี่น้องให้มันนัว ใส่ผง นัวลงไปด้วย จากนั้นก็รอเดือดจ้ะพี่น้อง เดือดแล้วเราก็ใส่ ใส่เนื้อปลา แล้วก็ปิดฝา จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบแมงลัก จากนั้นก็ชิมดู หอมมาก หอมมาก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว มาเด้อพี่น้อง สดร้อนๆ กับข้าวสวยจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก แกงปลาใส่ฟักทอง ใส่ฟักแฟงจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก หอมห่วยๆ เลย อร่อยมากจ้ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ